เปิดภาพแอนภัททิราภรรยาชาคริตกับความสวยที่เพิ่มขึ้นมากทุกวันค่ะ นับวันคุณชาคริตกับภรรยาสุดที่รักในความหวานก็เพิ่มขึ้นนะคะ ลูกชายแก้วตาดวงใจคู่นี้หลายคนเองก็คงจะทราบกันดีแล้วว่า นั่นก็คือมีน้องโพนั่นเองแล้วค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะอีกหนึ่งคนที่ถูกจับตามองแล้วก็ต้องบอกเป็นคู่ครอบครัวที่น่ารักมากๆคือคุณแอนภัททิราละค่ะซึ่งก่อนหน้าก็ถูกมองนะคะว่าทำไมชาคริตเนี่ยถึงมีแฟนนอกวงการแบบนี้ได้ แต่กาลเวลาสามารถพิสูจน์ให้หลายคนได้เห็นเลยนะคะว่าถึงแม้ว่าความสุขของแต่ละคนนั้นอาจจะไม่เป็นอย่างที่คาดไว้ แต่หนุ่มชาคริตเขาเลือกสิ่งที่จะเป็นครอบครัวที่แบบดีมากๆสำหรับตัวเขาค่ะ หลายคนเองจับตามองคุณแอนนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นสาวนอกวงการแล้วค่ะ เธอพิสูจน์ให้เห็นด้วยความที่เจ้าตัวเป็นภรรยาถึงพระเอกอันดับต้นๆของวงการ กับพัฒนาการความสวยที่ต้องบอกว่ามีเพิ่มขึ้นอย่างมากในทุกวันนี้จะเป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ